ค่ะและช่วงนี้นะคะในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็เข้าสู่ในช่วงของหน้าฝนค่ะและในส่วนของจังหวัดนราธิวาสเองนะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมค่ะเพื่อที่จะเตรียมรับสถานการณ์อุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มในปี 2566 นี้ค่ะ ว่าที่ร้อยตรีจิรัตน์สิริวัลลภในอำเภอเมืองนราธิวาสนะคะก็ได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มอำเภอเมืองนราธิวาสปี 2566 โดยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพูดคุยถึงแนวทางในการดำเนินการค่ะสืบเนื่องจากในช่วงของเดือนพฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนมกราคมของทุกปีจังหวัดนราธิวาสนะคะก็จะมีฝนตกชุกและก็ต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มแล้วก็น้ำท่วมขังเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้มีการจัดประชุมและประสานการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์พร้อมกันนี้ค่ะนายอำเภอเมืองนราธิวาสก็ได้เปิดกิจกรรมเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยตรวจความพร้อมของกำลังพลและปล่อยขบวนรถบรรทุกรถพยาบาลรถกู้ชีพกู้ภัยสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนมุ่งเน้นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นสำคัญค่ะ
สำหรับจุดเสี่ยงเกิดอุทกภัยน้ำท่วมซ้ำซากมี 2 จุด คือในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาส โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ริมคลองวัชลี พบปัญหาการระบายน้ำไม่ทัน ขณะนี้ขุดลอกสิ่งกีดขวางทางไหลของน้ำไปแล้ว และชุมชนที่อยู่บริเวณริมคลองยะกัง เป็นคลองที่รับน้ำมาจากคลองตันหยงมัด ได้รับการแจ้งเตือนจากประชาชนให้ติดตามข้อมูลข่าวสาร สถานการณ์ระดับน้ำหากอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องอพยพ ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของทางราชการอย่างเคร่งครัด พร้อมกันนี้ค่ะได้มีการเตรียมศูนย์พักพิง ยืนยันว่ามีความพร้อมและสถานการณ์เอลนิโญที่จะเกิดขึ้น ทำให้ปริมาณน้ำฝนในพื้นที่มีน้อยกว่าปีที่แล้ว30%เชื่อว่าการเตรียมการสามารถรับมือทำให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนได้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะในพื้นที่ของอำเภอระแงะค่ะนายวิมุตติอำหนักมณีนะคะนายอำเภอระแงะก็ได้นำทีมตรวจความพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยเตรียมความพร้อมในทุกด้านช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะโดยมีนายประเสริฐแซ่ห่อนะคะนายกเทศมนตรีตำบลตันหยงมัดพันเอกทวีรัตน์เบญจาธิกุลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 ผู้แทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรระแงะนะคะแล้วก็รวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมณหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 โดยได้บูรณาการทำงานร่วมกันหลายฝ่ายค่ะรวมทั้งแจ้งเตือนภัยหากเกิดเหตุนะคะพร้อมระดมทรัพยากรในการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเตรียมเรื่องของการเคลื่อนย้ายไว้ด้วยค่ะ สำหรับอำเภอระแงะนะคะประสบปัญหาอุทกภัยในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมกราคมน้ำท่วมซ้ำซาก 4 หมู่บ้านขณะที่การเตรียมสถานที่อพยพผู้ประสบภัยก็มีทั้งหมด 7 แห่งก็คือ บ้านวัดบ้านไทยค่ะ สวนสาธารณะวัชระอุทยานที่ตำบลตันหยงมัด โรงเรียนบ้านบองอ โรงเรียนชุมชนสหพันธ์พัฒนา มัสยิดดารุนนาอีบ มัสยิดอายะตุสลีฟ มัสยิด ราวดอนดุนยันนะที่ตำบลบองอค่ะ